ในอดีต ดอยปู่หมื่นเป็นแหล่งปลูกฝิ่นแหล่งใหญ่แห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ และเป็นพื้นที่ตะเข็บชายแดน ประชาชนทำไร่เลื่อนลอย บุกรุกถางป่าจนกลายเป็นเขาหัวโล้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9 เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมชาวไทยภูเขาที่บ้านปู่หมื่น ทั้งในปี 2512 และปี 2515 ได้พระราชทานต้นชาสายพันธุ์อัสสัม และแกะเพื่อเลี้ยงและทำการเกษตรทดแทนการปลูกฝิ่น ครอบครัวปะแอเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ได้เข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิด
พ่อหลวงมากับพระราชินีกับลูกชายโตชา ให้จะพระชกอง เลี้ยงเกะดีๆ ถ้า โขมายาวก็เปลี่ยนเสื้อก็ได้ปีนอก็ได้เขาว่านะลูกโอก็เกะงาปี
ปัจจุบันบ้านดอยปู่หมื่นเป็นหมู่บ้านที่มีพื้นที่ปลูกชาอัสสัมมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย ในการเสด็จครั้งนั้น ครอบครัวปะแอได้รับเหรียญชนเผ่าจากพระหัตถ์ของพระราชินีในรัชกาลที่9 ที่มีหมายเลขระบุในแต่ละเหรียญ
อันนี้รักษาดีๆเนอะ ไม่มีบัตรประชาชนนี่มาอันนี้มีก็ไปไหนก็ได้
ครอบครัวปะแอรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จึงเก็บรักษาเป็นสมบัติอันล้ำค่าประจำตระกูล นพดลปะแอยังได้มีโอกาสในการทำงานเพื่อสังคม ด้วยการเป็นสมาชิกสภาอบต.เป็นเวลา 12 ปี หลังจากนั้นออกมาช่วยสังคมด้วยการเป็นจิตอาสา และในปัจจุบันเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูง จังหวัดเชียงใหม่ ทำหน้าที่ในการลงพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาและแก้ปัญหาให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ในอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 อยู่ตรงไหนเราก็มีความเป็นคนไทยในแผ่นดินนี้ไม่ว่าเชื้อชาติใด เราทุกคนคือคนไทย เรารักกันช่วยเหลือเอื้อเฟื้อแบ่งปันกัน ในหลวงจะไม่มีวันทิ้งคนไทย พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์จะทำทุกอย่างเพื่อคนไทย ครอบครัวปะแอจึงเป็นหนึ่งในตัวอย่างครอบครัวที่ทำความดี เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทอย่างแน่วแน่
แม่สอนทุกอย่างเลยคือเกี่ยวกับในหลวงได้คือ ขอให้เราทำดี ช่วยเหลือคนอื่นให้มากๆ แม่ก็บอกตลอดว่าถึงแม้พระองค์ไม่มีแต่ผู้อยู่ในใจเรา เสมอ ผมรักในหลวง ผมรักพระองค์มาก ผมจะเดินตามรอยพระองค์ครับ
ครอบครัวปะแอ ผู้เสียสละเพื่อสังคม